สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนในช่องของ Gaming Gear Thailand วันนี้มาพบกับผมอันจาก Gaming Gear Thailand กันอีกแล้ว
Gaming Gears Thailand.
เหมือนเดิมเจอกับผมมีของดีมานำเหนอ วันนี้ผมเลยมานำเหนอเจ้าตัวนี้ครับ SteelSeries Apex Pro Mini ครับ ตัวนี้บอกเลยว่าด้วยขนาดมันขนาด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมบอกเลยเจ้าตัวนี้มีของดีกว่าที่เห็นนะครับ นอกจากขนาดเล็กไฟสวยๆแบบนี้ยังมีเทคโนโลยีตัวหนึ่งครับ ที่ชื่อว่า Rapid Trigger ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูพร้อมกันเลยครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ดีไซน์ของเจ้าตัวนี้ก่อนอ่ะมาดูดีไซน์ก่อนครับ ดีไซน์ตัวนี้บอกเลยว่าโฉบเฉี่ยวเล็กกระทัดรัด ตัวนี้นะครับต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าน้ำหนักเบามาก น้ำหนักมันเพียงแค่ ห้าร้อยสี่สิบสาม กรัมเองเท่านั้น ซึ่งบอกได้เลยว่าตัวนี้เบากว่าคีย์บอร์ดทั่วๆไปนะครับ ค่อนข้างเบา ส่วนตัวสวิตช์ครับ ตัวนี้นะครับ สวิตช์ตัวนี้นะครับ เป็นแบบ พี บี ที Double Shot นะครับผม คือพื้นผิวสัมผัสอ่ะเขาจะแบบสักๆ มันจะไม่ลื่นมือเวลาเราใช้งานเล่นไปอย่างเงี้ย บอกเลยว่าอันเนี้ยทำมาได้ดีมากๆครับ ในส่วนของไฟ อาร์ จี บี ที่เราเห็นแวบๆสวยๆอย่างนี้นะครับ สามารถไปปรับได้ครับใน SteelSeries Engine ต้องการเอฟเฟกต์ไฟให้มันวืบวาบขนาดไหน เวฟขนาดไหน สวยงามขนาดไหน สามารถเข้าไปปรับได้เลยครับในโปรแกรม SteelSeries Engine มาดูในส่วนของสเปคและฟีเจอร์กันครับสำหรับเจ้าตัวนี้ SteelSeries Apex Pro Mini มาพร้อมกับสวิตช์สุดล้ำ OmniPoint สองจุดศูนย์ Adjust Hyper Magnetic Switch ซึ่งมันเป็นเทคโนโลยีนะครับที่ใช้ Analog Hall Effect Magnetic Sensor นะครับ เซนเซอร์ที่มีความแม่นยำสูงกว่า Mechanical Switch ทั่วไปนะครับ การตอบสนองมันละเอียดมากๆ มาถึงช่วงถัดไปที่ผมจะพูดถึงกับเจ้าตัวนี้ครับ เทคโนโลยีที่เราเกริ่นไปตั้งแต่ตอนแรกครับ ทีเด็ดของเจ้าตัวนี้เลยคือ Rapid Trigger ต้องบอกเลยว่าไอ้ Rapid Trigger เนี่ยมันจะสามารถทำให้เราเขาเรียกว่ามันจะเป็นตัวจับค่าที่ทำให้เราปล่อยปุ่มคีย์บอร์ดได้เร็วกว่าปกติ และสามารถปรับแต่งนะครับตัวปุ่มเนี่ยผ่านตัว OmniPoint สองจุดศูนย์ Adjustable Hyper Magnetic Switch ที่ผมเคยพูดไปก่อนแล้วเนี่ยที่สำคัญครับมันยังมีอีกแบบหนึ่งคือ Two Action ครับ คือยกตัวอย่างนะครับก็ง่ายๆ การใช้ Two Action เนี่ยก็คือการที่เรากดปุ่มลงไปเบาๆทำให้ตัวละครเดินหรือย่องเบาๆ แต่ถ้าเรากดน้ำหนักลงไปเต็มๆ มันจะทำให้ตัวละครวิ่งประมาณนั้นเลยครับ บอกเลยฟังก์ชันเนี่ยเด็ดมากๆเลย เป็นที่เด็ดของเจ้าตัวนี้เลยแหละ แน่นอนครับ ในเรื่องของฟังก์ชันของ Rapid Trigger ที่ผมอธิบายไปในเรื่องของความเร็วในการตอบสนองความเร็วในการกดปุ่มที่เราสามารถตั้งค่ามันได้ใช่ไหม มันก็ยังมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งครับที่ผมเจอมานะครับ คือด้วยความที่ปุ่มมันไวต่อการตอบสนองมากๆใช่ไหม เวลาผมเล่นเกม เอฟ พี เอส อะไรเงี้ย ผมอาจจะเผลอกดไปโดนปุ่มอื่นที่ไม่ตั้งใจนะครับทำให้มันลั่นได้นะครับ ทางแก้นะครับผมจะบอกให้ง่ายๆ วิธีการแก้เราก็สามารถปรับแก้จุดอ่อนตรงนั้นได้ง่ายก็คือเราอาจจะปรับปุ่มให้มัน detect ช้าลงนะครับ ให้มันตอบสนองช้าลงอะไรเงี้ย เราก็สามารถทำได้ใช่ป่ะ แล้วแต่เราจะ control เลยว่าเราต้องการแบบไหน สไตล์แบบไหน และทุกคนสงสัยกันไหม ตอนนี้ผมคิดว่าทุกคนน่าจะสงสัยกันในระดับนึงแล้วว่า สเปคเทพขนาดเนี้ย ปุ่มโหดขนาดเนี้ย สวิตช์มันอะใช้งานได้ถึง หนึ่งร้อย ล้านครั้ง เขาเคลมมาขนาดนี้เลยนะ และคีย์บอร์ดตัวนี้มาพร้อมกับระบบควอนตัม สองจุดศูนย์ Wireless ทำให้การเชื่อมต่อไร้สายเสถียรมากยิ่งขึ้น และอีกอย่างหนึ่งเราพูดถึง Wireless ไปแล้วใช่ป่ะ การเชื่อมต่อแบบไร้สาย จะบอกให้ว่าตัวนี้นะครับ การเชื่อมต่อต่อหนึ่งชาร์จนะครับสำหรับการเชื่อมต่อผ่านระบบ Wireless คือ สามสิบ ชั่วโมง บลูทูธเนี่ยยาวกว่า Wireless ครับ ยาวกว่าแปลกๆโอเค แต่ยาวกว่าจริงครับ มันใช้งานได้ถึง สี่สิบ ชั่วโมงเลย และอีกอย่างหนึ่งตัวนี้ยังรองรับการเสียบสายเล่นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นสามารถเสียบสายเล่นได้ด้วยนะ เออบอกเลย อันนี้ครบจบในตัวเดียว สามารถ control ได้ตามใจคุณเลยครับ ไปเลือกเป่าเองแล้วกันใน SteelSeries Engine นะจ๊ะ เป็นไง ผมทดสอบผ่านการเล่นเกมมาแล้ว โดยสรุปแล้วนะครับ กับเจ้า SteelSeries Apex Pro Mini ตัวนี้ ถ้าถามว่ามันเหมาะสำหรับใคร ก็บอกเลยว่าเจ้าตัวเนี้ย ถ้าสำหรับใครที่เป็นสายโปรแกรมเมอร์ต้องการความไวในการกดปุ่ม ในการพิมพ์โค้ด แต่ว่าสายโปรแกรมเมอร์ก็จะแม่นโค้ดเรื่องแบบแม่นคีย์บอร์ดอะไรอยู่แล้ว ก็ตัวนี้ก็สามารถใช้ได้ และที่แนะนำเป็นอย่างยิ่งและที่แนะนำเป็นที่สุดคือสายเกมเมอร์หรือ pro player นั่นเอง ผมบอกเลยผมถูกใจมาก ถูกใจขนาดไหน ถูกใจขนาดแอบเอามาใช้ก่อนรีวิวก็คิดดูเอาละกัน สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วครับ ผมอั๋นจาก Gaming Gear Thailand ขอลาเพื่อนๆไปก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยครับ จะได้ไม่พลาดคลิปของเราครับ ไปแล้วทุกคนเจอกัน bye bye สวัสดีครับผม bye bye